สวัสดีครับผมพี่ช้างโอ๋ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับสวัสดียามแลงคือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้เขาก็ได้ปลานิลเผาครับพี่น้องครับปลานิลเผาแล้วก็น้ำจิ้มถั่วหวานครับผม แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ แล้วก็ผักครับผม กรอบๆขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียวนี่แหละครับพี่น้องครับมาซัดเลยครับพี่น้อง ปลานิลเผาแซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องมาซัดเลยพี่น้องเอ้ย ซัดเลยเอานี่น้ำจิ้มซีฟู้ดไปเลยนี่ ผักสลัดกรอบๆ